คลิปนี้จะอธิบายวิธีติดตั้ง X9 นะครับ X9 ก็จะมีปลั๊กมาให้ก็เสียบตรงๆเลยนะครับ เห็นไหมครับโอเคสวิตช์ปิดเปิดด้านนี้ดูใกล้ๆหน่อยครับ นะปิดเปิดตรงนี้ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากเลยตรงนี้ การ เปิดใช้งานก็คือตรงนี้นะครับเปิดแล้วก็ปิดแต่ก่อนที่เราจะเปิดปิดได้เราต้องต่อเข้ากับปั๊มลมก่อนนะครับการติดตั้งปั๊มลมนะ ก็ แบบนี้นะครับเราได้สายมาใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ ให้เสียบเข้ากับ ปั๊มลมวิธีการเสียบเข้าก็กดตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย เห็นไหมครับแล้วก็ลองดึงดูก็ได้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับมันจะ มีขั้วนะให้เราตัดทิ้งไปเลยนะ เสียบฝั่งนี้ก่อนนะเสียบตรงปั๊มลมนี้ก่อนนะครับแล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่งให้ตัดทิ้ง ตรง X9 เขาจะมีช่อง ให้เรากดเข้าไปนะครับ กดเลย แล้วก็ เสียบเข้าไป เสร็จแล้วก็ดึงตรงสลักตรงนี้ครับออกมา ลองดึงสายดูได้นะครับเห็นไหม ลองดึงสายดูรู้แล้วว่าแน่นละ โอเคทีนี้แน่นแล้วนะ เราจะมาปรับแรงดันที่ปั๊มลมนะ ตัวปั๊มลมผมจะเปิดก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีลมอยู่ข้างในนะเปิดเพื่อให้เขาทำงานตรงนี้ ดึงขึ้น ให้เขาปั๊มลมเข้าไปในตัวเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ฮะข้างในผมยังต่อไม่ดีนะ ปั๊มลมตรงนี้ครับจะปล่อยลมออกนะครับ ก่อนที่เราจะถอดข้างบนเราต้องปล่อยลมออกก่อนนะกดตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยลมออก ผมจะปล่อยลมออกเพราะว่า ตรงนี้มันจะมีเสียงลมอยู่ คือผมใส่ไม่แน่นนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่ ใส่เข้าไปลึกๆหน่อย กดสีดำใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ดึงออกมานะดึงสีดำออกมาตรงนี้ดูใกล้ๆหน่อยครับเห็นสีดำไหม ฮะดึงออกมาเพื่อให้ล็อกนะครับ ต้องไม่มีเสียงลมรั่วนะครับโอเค เดี๋ยว ให้ปั๊มลมทำงาน โอเค ปั๊มไม่รั่วแล้วนะครับ ไม่รั่วละ แล้วก็ การเซตนะครับ หมายถึงเซตแรงดัน เราต้องเซตจากตัวปั๊มลมนะครับ วิธีเซตแรงดันเลย เราจะ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ วิธีปรับคือดึงขึ้นนะครับ มันจะมีบวกลบนะ ลบก็คือลด เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นตัว วัดแรงดันตรงนี้ผมจะปรับไว้ที่ 1.5 ผมปรับไปแล้วนะ จะเพิ่มก็ได้จะลดก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ใช้แค่ 1.5 พอ หลังจากที่เราปรับหมุนตัวนี้นะครับ ลองหมุนนะ เห็นไหมครับ หมุนเพิ่มลดตรงนี้ ดูด้านบนจะมีบวกลบนะ หลังจากเสร็จแล้วให้กด เห็นไหมครับ แล้วก็ล็อกไว้ ล็อกเพื่อไม่ให้ใครมาหมุนนะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับว่าได้แล้ว 1.5 โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ X9 นะ X9 ถ้าเราไม่ปิดฝาเขาจะไม่ทำงาน เห็นไหมครับ เราจะต้องปิดฝาก่อน แล้วก็ลองเปิด เห็นไหมครับ ทำงานแล้ว แค่นี้เองครับ ผมจะใช้เวลาในการ bubble ประมาณ 15 วินาทีนะครับ ปิด 15 วินี่คือนับเอาก็พอนะครับ เปิดปิดจากตรงนี้เลย แค่นี้นะครับ อยากเพิ่มแรงดันก็ปรับที่ปั๊มลมนะครับ ตัวเลขในส่วนนี้คือเวลานะครับ เวลาในการ bubble ผมจะตั้งไว้ที่ 1 1 นี้ก็หมายถึง 1 นาทีนะครับ แต่ทำงานจริงแค่ 15 วินะ ถ้าเราไม่มีการปิด 1 นาทีเครื่องเขาจะตัดเองอัตโนมัตินะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิห้องนะครับ หรือเราจะตั้งอุณหภูมิสูงๆก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ตั้งไว้ต่ำที่สุดเพื่อที่จะให้เข้าเป็นอุณหภูมิห้อง ตอนนี้ขึ้นมา 22 นี่คืออุณหภูมิที่ผมอยู่นะ รูปใหม่ๆผมจะตัดออกนะ ก็คือมันจะขึ้นเป็น 000 นะครับ แต่บางตัวที่ไม่ได้ตัดอุณหภูมิมันจะขึ้นเป็นอุณหภูมิห้องแบบนี้นะครับ อยากเพิ่มแรงดันก็ปรับที่ปั๊มลมนะครับ แค่นี้นะครับผม โอเคนะครับ หากมีอะไรสงสัยก็ทักเข้ามาใน inbox แต่ว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ลองไปเชื่อมต่อกันดูก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับผม